แม่เลยจะมาด่าพี่
เมื่อวาน
ถ้าสมมติพี่กินกล้วยนะ แม่เลยจะมาด่าพี่แบบโทรมาด่าว่า
เฮ้ยมันนอกก็เฮ้ยกอดกันตอนไหนวิ่งไปกอดโอ้โหกอดกอด
ทำไมให้ลูกฉันกินกล้วยไม่ครบหวีโภชนาการไม่ครบ
แล้วคือแบบทำหน้าพี่เต้เฮ้ยทำไมอ่ะทำไม
ไปซื้อกล้วยให้ลูกฉันมาใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยพี่จะโดนไหมผมขออนุญาตกินเลย
นั่นหมายความว่าแฟนคลับถ้าเธอแบบแกล้งหรือนินทานางนางรู้นะจ๊ะสหรัฐรู้นะเออ
รู้นะรู้นะรู้นะ
<laughs> เอาใหม่สิเฮ้ยน่ารักจังเลยไหนลองบอกแฟนคลับสิว่าผมรู้นะว่าคุณคุยอะไรกันอยู่
อืมผมรู้นะว่าคุณนินทาอะไรผมอยู่ผมแอบสอดส่องผมจับตามองดูทุกย่างก้าวในกลุ่ม
<laughs> นางรู้นะเธอเอาเป็นว่าที่ใคร